ไอซ์ อภิษฎาท้อง 5 เดือนแล้ว ทุกคนอึ้ง พุงเล็กจนนึกว่าไม่ท้อง เป็นว่าที่คุณแม่ลูกสองแล้วล่ะค่ะสำหรับไอซ์ อภิษฎาเราจะได้เห็นเธอนั้นอัปเดตท้องอยู่บ่อยๆ ผ่านทางโซเชียลอย่างล่าสุดแม่ไอซ์นั้นก็ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok ของไอซ์ อภิษฎาโชว์พุงป่องๆ พร้อมบอกว่าตอนนี้ท้อง 18 สัปดาห์ น้ำหนักขึ้น 3 กิโล น้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์ แต่อย่างน้อยท้องนี้จะพยายามไม่ให้เกิน 12 โล เพราะตอนเลอาขึ้นมา 11 โล และระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อัปเดตท้องน้อยๆ เกือบครึ่งทางแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตกใจท้อง 5 เดือนแต่ยังดูหุ่นดีเวอร์ จนพากันคอมเมนต์สนั่นอาทิ ตอนหนูท้อง 5 เดือน มีแต่คนบอกว่าใกล้คลอด ส่วนตอนนี้ใกล้คลอดบอกท้องแฝด ฮะ เกือบ 5 เดือน ฉันดูพุงฉัน นึกว่าลูกแฝด สวยหุ่นดีมาก ฉันคลอดมา 18 ปี ยังเหมือนคนท้องอยู่เลย ท้องที่ไม่เหมือนคนท้อง ส่วนฉันไม่ท้องแต่เหมือนคนท้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เล็กกว่าท้องของเราแบบปกติอีก หุ่นดีมากๆ ฉันคือผู้ไม่ได้ท้อง แต่สภาพเหมือนใกล้คลอด นี่ท้อง 18 วีค แทบไม่รู้ว่าท้อง ท้องสองน่าจะชัดนะ แม่เล็กมาก สุขภาพแข็งแรงทางคุณแม่คุณลูกนะคะ เป็นต้น คุณไอซ์หุ่นดีมากๆจริงๆค่ะ นี่ท้อง 5 เดือนจริงๆเหรอคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ